สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับวันที่ 30 กันยายน 2565 ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียได้ประกาศผนวกดินแดนสี่แคว้นของยูเครนเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียอย่างเป็นทางการนะครับ ทั้งนี้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้ลงนามในสนธิสัญญาผนวกดินแดนดังกล่าวร่วมกับผู้นำจากทั้งสี่แคว้นได้แก่โดเนตสก์ลูฮานเคอร์ซอนและซาปอริเซียในพิธีซึ่งจัดขึ้นที่ทำเนียบเครมลินในเวลา 15 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของรัสเซียหรือเวลา 19 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับ โดยทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นได้บอกว่ารัสเซียมีสี่แคว้นที่เพิ่มขึ้นในวันนี้ การลงนามในสนธิสัญญาระหว่างประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินกับทางด้านผู้นำสี่แคว้นทำให้ดินแดนดังกล่าวซึ่งคิดเป็นพื้นที่ราว 15% ของยูเครนกลายเป็นส่วนหนึ่งของสหพันธรัฐรัสเซียทางการรัสเซียบอกว่าผลการลงประชามติในแคว้นโดเนตสก์ลูฮานเคอร์ซอนและซาปอริเซียบ่งชี้ว่าประชาชนส่วนใหญ่เห็นชอบต่อการผนวกดินแดนเข้าร่วมกับทางด้านรัสเซียอย่างไรก็ดีชาติตะวันตกมองว่าการลงประชามติในครั้งนี้เป็นการหาเหตุผลของรัสเซียเพื่อยึดครองดินแดนดังกล่าวและประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินอ้างว่ายูเครนโจมตีดินแดนดังกล่าวก็จะถือเสมือนการโจมตีรัสเซียและรัสเซียนั้นจะไม่ลังเลในการใช้อาวุธนิวเคลียร์เพื่อปกป้องดินแดนและอธิปไตยของประเทศ ในขณะที่มีความเคลื่อนไหวล่าสุดนั้นนะครับจากทางด้านในส่วนของฟูมิโอะคิชิดะนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นได้สนทนาทางโทรศัพท์กับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนโดยทางด้านญี่ปุ่นระบุนะครับว่าคัดค้านการที่รัสเซียเตรียมผนวกดินแดนสี่แคว้นของยูเครนเข้าเป็นส่วนหนึ่งของประเทศโดยทางด้านฟูมิโอะคิชิดะนั้นบอกว่าการกระทำดังกล่าวนั้นเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศและญี่ปุ่นยังคงให้การสนับสนุนยูเครนในการยุติสงครามกับรัสเซียในขณะที่ทางด้านดมิทรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลของรัสเซียนั้นก็บอกว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียได้ประกาศผนวกสี่ดินแดนของยูเครนเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียอย่างเป็นทางการในวันนี้ ในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นเนี่ยครับก็ได้มีการลงนามในสนธิสัญญาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในเรื่องของการรวมกับผู้นำสี่แคว้นซึ่งได้แก่โดเนตสก์ลูฮานเคอร์ซอนและก็ซาปอริเซีย ซึ่งในพิธีนั้นเนี่ยตอนนี้ก็เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งอย่างไรก็ดีเนี่ยครับก่อนหน้านี้ทางด้านประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นก็บอกนะครับว่าการกระทำของรัสเซียนั้นเนี่ยครับยูเครนยอมรับไม่ได้และยูเครนนั้นจำเป็นที่จะต้องทวงพื้นที่ต่างๆกลับคืนมา ในทุกตารางนิ้วในขณะที่สหรัฐอเมริกานั้นก็บอกว่าเตรียมการในการที่จะตอบโต้รัสเซียจากมาตรการต่างๆที่จะออกมาหลังจากนี้เช่นเดียวกับทางด้านสหภาพยุโรปนะครับบอกว่ายอมรับไม่ได้ในขณะที่รัสเซียนั้นเนี่ยจะผนวกดินแดนทั้งหมดเข้ามาเป็นของตัวเองครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจน่าติดตามนะครับจากช่องTHA Internewsครับ